ไก่กับเพชรเม็ดงาม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในเล้าเล็กๆ ท้ายหมู่บ้านมันมีหน้าที่จิกหาอาหารเลี้ยงชีพไปวันๆ ไก่ตัวนี้ไม่เคยสนใจสิ่งสวยงามรอบตัว มันสนใจเพียงแค่ว่าวันนี้จะมีอะไรให้กินบ้าง ท้องของมันจะได้อิ่มหนำสำราญ วันหนึ่ง ขณะที่ไก่กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามปกติ มันก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ใต้กองดิน ไก่เดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่ามันคือเพชรเม็ดงามขนาดใหญ่ เพชรเม็ดนี้เปล่งประกายสวยงามจนไก่ต้องหรี่ตา แต่ไก่ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจที่พบเพชรเม็ดงาม มันมองเพชรด้วยสายตาเฉยเมย เพราะสิ่งที่ไก่ต้องการไม่ใช่สิ่งสวยงามแบบนี้ สิ่งที่ไก่ต้องการคืออาหารที่สามารถกินได้เพื่อเติมพลังให้ร่างกาย ไก่คิดในใจว่าเพชรเม็ดนี้กินไม่ได้แล้วจะมีประโยชน์อะไร มันจึงตัดสินใจที่จะไม่สนใจเพชรเม็ดงามนั้น แล้วเดินจากไปเพื่อหาอาหารต่อไป เพราะสำหรับไก่แล้วอาหารสำคัญกว่าสิ่งใด ในขณะที่ไก่กำลังเดินจากไป มันก็เจอกับชาวนาคนหนึ่ง ชาวนาเห็นไก่กำลังเดินจากเพชรเม็ดงามไป ก็รู้สึกประหลาดใจมาก ชาวนารู้ดีว่าเพชรเม็ดนี้มีค่ามากมายมหาศาล ชาวนาจึงเดินเข้าไปเก็บเพชรเม็ดงามขึ้นมา เขารู้สึกดีใจมากที่ได้พบเพชรเม็ดนี้ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเขาและครอบครัวดีขึ้นอย่างมาก ชาวนาขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบเพชรเม็ดนี้ เมื่อไก่เห็นว่าชาวนากำลังเก็บเพชรเม็ดงามขึ้นมา มันก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมชาวนาถึงดีใจขนาดนั้น ไก่ยังคงคิดว่าเพชรเม็ดนี้ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมันกินไม่ได้ ไก่จึงเดินจากไปอย่างไม่ใส่ใจ แล้วจิกหาอาหารต่อไปจนกระทั่งท้องอิ่ม เมื่อท้องอิ่มแล้ว ไก่ก็กลับไปนอนในเล้าอย่างสบายใจ โดยไม่รู้เลยว่ามันได้พลาดโอกาสที่จะได้ครอบครองสิ่งที่มีค่ามหาศาลไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าคุณค่าของสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับความต้องการและความเหมาะสมของแต่ละบุคคล สิ่งที่มีค่าสำหรับคนหนึ่ง อาจไม่มีค่าสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้ ไก่ไม่เห็นคุณค่าของเพชร เพราะสิ่งที่มันต้องการคืออาหาร ในขณะที่ชาวนาเห็นคุณค่าของเพชร เพราะมันสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเขาได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรตัดสินว่าสิ่งใดมีค่าหรือไม่มีค่า เพียงเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา เพราะสิ่งนั้นอาจมีค่าอย่างมากสำหรับคนอื่น ๆ ก็ได้ จงเปิดใจให้กว้างและเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ เพราะทุกสิ่งล้วนมีคุณค่าในตัวของมันเอง